Body lotion น้ำหอมนะคะของแม่นะคะ ทาแล้วผิวมันจะแบบหอมมาก บอกก่อนนะคะว่าหอมมากเพราะมันเป็น perfume ค่ะลูก และมันเป็นเหมือนแบบทาแล้วจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าผิวเป็นแวมไพร์ค่ะลูก แวมไพร์ถ้าใครไม่อยากแบบว่าขาวประมาณนั้นลูกอย่าใช้นะคะ เพราะมันจะเหมือนผิวเผือกผิวแวมไพร์เหมือนใส่ถุงน่องให้ผิว ดูนะเดี๋ยวทาให้ดูนะคะลูก แล้วก็นี่นะคะเรื่องของการบำรุงผิวฟื้นฟูผิวนะคะจะอยู่ในตัวนี้ด้วยนะคะเป็น perfume นะคะระดับ perfume body lotion น้ำหอมนะคะคือความหอมลูกจะได้เลย อันนี้หลอดนี้แม่ใช้มาเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็แป๊กอย่างนี้นะคะลูกใช้จริงนะคะลูกของแม่เองนะลูกดูนะคะพอทาปั๊บนะคะมันจะเปรียบเทียบกับข้างที่ยังไม่ทาเลยค่ะลูกมันจะเหมือนแขนปลอมเหมือนลูกไปไหนแล้วมันดูปลอมอย่างนี้นะคะลูกเพราะฉะนั้นจะใช้ต้องระวังนะคะ ว่ากลัวว่าคนจะทักว่าขาวไปแม่ขาวไปอะไรอย่างนี้นะคะลูกแต่มันหอมด้วยนะคะลูกมันหอมมันเป็น perfume ค่ะลูกเป็น body serum ค่ะไม่ใช่ครีมธรรมดามันเป็น body serum ที่ช่วยเรื่องของการบำรุงผิวค่ะลูกมีกลูตาไทโอนมีอะโลเวรามีวิตามินอีมีวิตามินบี3มีวิตามินเยอะ สิ่งที่ทำนะคะแม่ทำจากใจที่แม่อยากผิวดีค่ะลูกแม่ห้ามสีแล้วแม่ทำอะไรเล่นๆไม่ได้ค่ะเรื่องความสวยใสปลอดภัยไว้ใจแม่นะคะมาตรฐานของ GMP ด้วยค่ะลูกแล้วลูกดูนะคะทาปั๊บนะคะกับข้างที่ไม่ทาค่ะลูก ใครซ้ำระหว่างวันนะคะ ยิ่งทายิ่งขาวค่ะแล้วทาแล้วก็บำรุงผิวด้วยนะคะฟื้นฟูสภาพผิวที่เหี่ยวแล้วแห้งแล้วนะคะแล้วพวกรอยแผลเป็นเล็กๆนะคะที่ลูกเป็นเช่นน้องแมวเนี่ยเขาข่วนเรานะคะด้วยความรักนะคะบางทีเขาเล่นกับเรานะคะลูกเราจะมีริ้วรอยแบบพวกรอยเล็กๆนะคะลูกใช้ตัวนี้นะคะมันจะช่วยฟื้นฟูนะคะฟื้นฟูสภาพผิวนะคะที่ผิวไม่ดีผิวมีริ้วรอย ผิวมีความแห้งเหี่ยวแล้วใส่อยู่ในตัวนี้นะคะ มีตัวที่ active คือตัวสะท้อนแสงแดดออกจากผิวเราค่ะลูกเวลาไปไหนมันเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะเราไม่ต้องไปใส่ sunblock อะไรที่มันเหนียวนะคะลูกตัวนี้ไม่เหนียวนะคะ หอมและไว้แล้วก็ช่วยสะท้อนแสงแดดออกจากผิวนะคะ ลูกจะทำให้ผิวเราดีค่ะ และเป็น perfume คือเป็นเรื่องของพรีเมียมเขาเรียกว่าการที่ใช้ body perfume เนี่ยมันจะเป็นพรีเมียมนะคะลูกจะเป็นเรื่องของความหอมที่มันจะหอมติดตัวเราหอมติดตัวเราทั้งวันนะคะเช้าทาก่อนนอนทาระหว่างวันพกไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ 200 ml ถ้าลูกเจอในตะกร้านะคะกดได้เลยเพราะแม่จัดราคาโปรพิเศษให้ตลอดเวลานะคะลูกหรือที่เจอแม่ด้วยต้องได้ของแบบมาตรฐานของ counter brand ในราคาหลักร้อยค่ะลูกเอาไปใช้กันให้ผิวดีขึ้นนะคะ ผิวหน้าดีแล้วผิวตัวต้องดีด้วยค่ะลูกเนี่ยอยู่ข้างนี้ทาข้างนี้ทาแตกต่างกันแบบเนี่ยชัดไหมล่ะถ้ารู้สึกว่าชัดก็กดไปนะคะลูกที่ตะกร้านะจ๊ะลูกจ๋า